สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับผม Sam Sajjapol จาก HERO Channel ครับ วันนี้ครับผมมาพร้อมกับคำถามที่ว่า ทำไม เราต้องสนใจความหมายของค่าจ้างครับ ก่อนอื่นครับ ขออนุญาตทำความเข้าใจก่อนคำว่าค่าจ้างเนี่ยจริงๆแล้วเป็นภาษากฎหมายนะครับเพราะว่าในทางปฏิบัตินะครับนายจ้างจ่ายเงินให้กับลูกจ้าง ใน หลายประเภทหลากหลายชื่อนะครับดังนั้น จึงมักจะเกิดปัญหาอยู่บ่อยครั้งครับเนื่องจากความเข้าใจที่ไม่ตรงกันครับ ถ้าถามว่าค่าจ้างคืออะไรล่ะ นะครับก็มีกฎหมายแรงงานหลายฉบับแล้วครับได้ให้นิยามได้ให้ความหมายไว้ก็สอดคล้องต้องกันครับโดยเฉพาะในพรบคุ้มครองแรงงานครับได้มีบัญญัติไว้ในมาตราห้าครับ แต่วันนี้ครับเรายังไม่ลงรายละเอียดในแง่ของความหมายแต่จะมาพูดถึงเหตุผลว่าทำไมเราควรสนใจเราควรเข้าใจความหมายที่แท้จริงของค่าจ้าง เมื่อนั่งคิดดูครับก็เห็นว่ามีเหตุผลหลักๆอยู่สี่ข้อดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่หนึ่งครับ เพื่อความถูกต้องและเป็นธรรม เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าค่าจ้างเนี่ยเป็นเรื่องของสิทธิและหน้าที่นะครับตามสัญญาจ้างแรงงาน ในมุมของลูกจ้างครับ ค่าจ้าง ขั้นต่ำ อัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือแรงงานอันนี้นายจ้าง จะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามสิทธิ์ของลูกจ้าง ในมุมของนายจ้างครับสิทธิ์ของนายจ้างเนี่ยถ้าเข้าใจว่าอะไรใช่ค่าจ้างอะไรไม่ใช่ก็จะสามารถบริหารจัดการได้ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไขเปลี่ยนแปลงนะครับการลดการตัดหรือการหักค่าจ้างนะครับ เมื่อเข้าใจก็จะสามารถปฏิบัติได้ถูกต้องและเป็นธรรมอย่างแน่นอนครับ เหตุผลข้อถัดไปครับ เพื่อความสัมพันธ์อันดีของนายจ้างและลูกจ้าง มีสองแง่มุมครับ มุมหนึ่ง ค่าจ้างเป็นเสมือนสายใยที่เชื่อมความสัมพันธ์ของนายจ้างและลูกจ้าง เอาไว้นะครับความสัมพันธ์ในแง่ดีแต่ในอีกมุมหนึ่งนะครับ ในขณะเดียวกันก็สามารถทำลายความสัมพันธ์ได้อย่างรุนแรงด้วยเช่นกันครับ และตัวค่าจ้างเองเนี่ยเป็นเสมือนนะครับหลักฐานของความจริงใจหรือไม่จริงใจที่นายจ้างมีต่อลูกจ้าง หมายความว่าถ้านายจ้างเอาเปรียบนายจ้างหลอกลวงนายจ้างไม่ปฏิบัติตามสัญญาหรือฝ่าฝืนมาตรฐานของกฎหมายก็จะถือว่านายจ้างไม่จริงใจต่อลูกจ้างเมื่อไม่จริงใจย่อมส่งผลกระทบในแง่ลบต่อความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่าย อย่างแน่นอนอีกเช่นกันครับ เหตุผลข้อถัดไปครับข้อที่สามเพราะว่าค่าจ้างเนี่ยนำมาใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินประเภทอื่นๆตามที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ เช่นอะไรครับเช่นค่าล่วงเวลาค่าทำงานในวันหยุด นะครับค่าล่วงเวลาในวันหยุด เลยไปจนถึงเรื่องของค่าชดเชยค่าบอกกล่าวหรือในกฎหมายอื่นก็เช่นกฎหมายประกันสังคม นะฮะในการหักเงินสมทบหรือเงินสะสมเข้ากองทุนเนี่ยก็ต้องใช้ค่าจ้างเป็นฐานในการคำนวณ นั่นหมายความว่าถ้านายจ้างจ่ายเงินหลายประเภทเช่นมีเงินเดือนมีค่าตำแหน่งมีค่าโทรศัพท์ค่าน้ำมันรถ เบี้ยเลี้ยงหรือเงินอะไรก็ตามไม่ว่าจะชื่ออะไรก็ตามหากมี ลักษณะของการจ่ายที่เข้าข่ายถือเป็นค่าจ้างตามกฎหมายแล้วเนี่ยจะต้องนำเงินทุกประเภทมารวมกันและคำนวณ เช่นนะครับ ถ้าจะคิด โอ ที เนี่ย นอกจากเงินเดือนแล้วจะต้องเอาค่าจ้างประเภทอื่นๆก็คือเงินประเภทอื่นๆที่ถือเป็นค่าจ้างเนี่ยมาใช้เป็นฐานในการคำนวณ แต่มีหลายบริษัทเหมือนกันครับไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ จ่ายให้หลายประเภทเลยแต่เวลาคิด โอ ที คิดจากแค่เงินเดือนอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ไม่ถูกต้องอย่างแน่นอนครับ เหตุผลข้อสุดท้ายครับก็เพื่อบริหารค่าตอบแทนได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ก็อย่างที่เข้าใจตรงกันแล้วครับค่าจ้างนะครับถือเป็นต้นทุนในการดำเนินธุรกิจที่จะเรียกว่าคงที่ก็ไม่เชิงเพราะว่ามีแต่เพิ่มมากขึ้นทุกๆปี ดังนั้นหากรู้ว่าอะไรคือค่าจ้างอะไรไม่ใช่ค่าจ้างนะครับก็จะสามารถกำหนดนโยบายนะครับกำหนดหลักเกณฑ์ในการจ่ายหรือไม่จ่ายเมื่อไหร่อย่างไรได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมนะครับ ก็ใช้หลักการที่ว่า อย่าให้น้อยน้อยเกินไปก็ไม่ดีมากเกินไปก็ไม่ได้ ครับ เอ๊ะหรือน้อยเกินไปก็ไม่ได้มากเกินไปก็ไม่ดีครับนั่นหมายความว่าต้องไม่น้อยกว่ามาตรฐานของกฎหมายไม่ควรไม่ควรน้อยกว่าอัตราที่ตลาดแรงงานเขาจ่ายกันเพื่อที่จะให้สามารถแข่งขันได้นะครับไม่มากเกินไปคำว่าไม่มากเกินไปเนี่ยก็ต้องดูว่าจ่ายแล้วเนี่ย พนักงานมีแฮปปี้ไหมพนักงานพอใจไหมและนายจ้างได้อะไรตอบแทนกลับมานะครับมีผลประกอบการมีผลงานดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ ทำให้มีประสิทธิภาพทำให้มีประสิทธิผลในการบริหารค่าตอบแทนล่ะครับ ครับทั้งหมดนั่นคือสี่เหตุผลว่าทำไมเราควรเข้าใจว่าอะไรคือค่าจ้างอะไรไม่ใช่ค่าจ้างครับ ในครั้งนี้ครับก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนในครั้งหน้าเราจะมาคุยกันนะครับความแตกต่างของค่าจ้างสวัสดิการและผลประโยชน์อื่นๆครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับกลับมาพบกับผมใหม่นะครับผม Sam Sajjapol จาก HERO Channel ครับสวัสดีครับ